ทำไมไม่จับมันไปหัน ไปเอามัน
มานี่มานี่ ฉันจะบอกนะพูดกระซิบใต้ไม้ฮะ มันแบบมันเดี๋ยวมันก็ได้กินว่ามันก็หนีน้อง
ไปเอา
เดี๋ยวได้กินว่าจะไปจับมันอะ แม่แก้วน้องเห็นแล้วดวงจันทร์อยู่ไหนเห็นไหมล่ะนู่นอะ
ไป
เห็นไหมดวงจันทร์
ไปเอามันมา
โย
ไปหันเอาไปหัน
แม่แก้วคิดว่าวันนี้พระจันทร์เสี้ยวหรือพระจันทร์เต็มดวง
ไม่แม่จะกินหมูหัน
แม่แก้วพูดเรื่องอื่นไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวกวางมันจะมาเดี๋ยวกวางมันจะมาเองแหละ
แม่ ไปเอาเอง
น้องกวา
ไปอุ้มมันมา
ง
ไปอุ้มมันมา
เอ้ยจับจับจับ แม่แก้ววันนี้มาทำเที่ยวหรือพระจันทร์เต็มดวง แม่แก้วอย่าพูดตรงนั้นนะ แม่แก้ววันนี้มาทำเที่ยวหรือพระจันทร์เต็มดวง
น้องไปเอามันสิ น้องไปเอามันสิ เฮ้ย ไม่เก่งเลย
ไปเข้าห้องน้ำรอด้วย ไปลูกจะกิน ไปนะลูก ไม่พ่อบอกว่าตรงนั้น
ตัวเล็กมันมองน้อง
เที่ยวสวนสัตว์ใหม่เลย
พอยัง พอยัง บ๊ายบาย
ยังไม่ตาย
บ๊ายบาย
เราไปหากวางอีกตัวที่มันวิ่งไม่เร็วก่อนนะ
มันก็วิ่งเร็วทุกตัว
ใจทำไมมันไม่วิ่ง
เอาก็ตัวเองเป็นอูฐมันก็เลย
มัน
<laughs> วิ่งช้า